ในทุนต่อเนื่องฮะนครเชียงใหม่
จูนเดี๋ยวเบอร์ 17นะจูน นั่นแหละ17หัวใจเขาหัวใจเขา17เอาเร็ว
นครเชียงใหม่
จูนเดี๋ยวเบอร์ 17นะจูน นั่นแหละ17หัวใจเขาหัวใจเขา17จูนบีบ17เลยหัวใจเขา17ดูไว้17อย่าห่าง จูนเบอร์ 17
ดูจังหวะเตะมุมนครเชียงใหม่
จูนเบอร์17
ยัดมาแม่
จูน17
ทุ่มยัด
นครเชียงใหม่ครับ
เข้าทีเดียวดีมาก
เบียดเบียดแย่งเบียดเบียดแย่งกันอยู่ เอาแล้วยังไงผาไปแล้วครับจากสายวางอยู่แล้วยังไง
จูนเบอร์17ดูด้วยจูน27
แหมเอาจัดอีกที
เบอร์17เบอร์17บอลอย่าพูด
ทุ่มจุดนี้
ระวังระวังต้นข้าว17ต้นข้าว17 ต้นข้าวหักคนนี้บอกว่า 17ไง
ดูจังหวะเบิ้ลให้มามีพื้นที่บิดซ้ายโอ้โห
ระวังระวังต้นข้าว17ต้นข้าว17 ต้นข้าวหักคนนี้บอกว่า 17ไง
ดูจังหวะเบิ้ลให้มามีพื้นที่บิดซ้ายโอ้โห
ต้นข้าว ดีมากปั้นอย่าให้เล่นอย่าให้ 17เล่น
มาอีกแล้วแหม
อย่าให้17เล่นง่าย อย่าชวนอย่าให้17เล่น
ดูจังหวะพลิกมาลูกนี้ได้ไม่ได้
อย่าให้ 17 เล่นง่าย เรียบร้อยดีมากปั้นต้นข้าว17ปั้น17ปั้น17
เลือก
ปั้น
ซุปเปอร์เซฟจริงๆนะแม่
17
ปัดปลายมือเลยฮะ
ปั้นปั้นหนูต้องเอา17ปั้น17อ่ะ
โอ้ทำได้ดีเลย
ตามไว้ ดีมากชวนเขาปั้นแข็งแรงเขาปั้นแข็งแรง
ดูจังหวะ โอ้
ขอโทษเพื่อนด้วย
ยาวข้ามมาลูกนี้
มาลูกนี้ อ้าว
ได้
แม่ทำลาย
มีดราม่าเฉยเลย
เฮ้ยต้นข้าวอยู่หลัง13เลยเดี๋ยวเซฟได้เดี๋ยวเซฟได้ครับเลยเซฟได้เซฟได้เซฟได้เนี่ย
เป็นจังหวะที่นัก ถึงก่อน
เซฟได้เซฟได้เซฟได้
แล้วมาดูจังหวะนี้ยิง
นะ